เดินเล่นอยู่กลางพายุมันช่างเปลี่ยวใจเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า <laughs> โอเคนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะที่รักทุกคนเลยนะวันนี้กลับมากันกับ Genshin Diary ที่บอกเลยว่าวันนี้เปิดคลิปมาวุ่นวายมากนะเพราะว่ามานั่งตีบอสลมเล่นนะเนื่องจากไม่มีอะไรทำกันนั่นเอง รอ patch ในการไปที่ซูเมรุอยู่ยังไงล่ะครับเพื่อนๆก็เลยมาตีพี่บอสลมเล่นฮะผมหล่อเท่ไหมพี่บอสลม เดี๋ยวจะขอปิดฉากด้วยไรเดนสวยๆนะฮะขอปั้น damage นิดหนึ่งมาไรเดนขอปิด เท่าไหร่ 15,000 ไม่ขี้ด้วยนะฮะเรากะว่าจะใช้เรซินน้อยๆเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ทำการใช้กับ patch ของซูเมรุวันนี้ไหนๆก็เข้ามาแล้วอวยตัวละครสายฟ้าซะเยอะเลยวันนี้เราเลยขอจัดทีมเป็นเซตสายฟ้ากันหน่อยละกันนะฮะถ้าเซตสายฟ้าเราต้องเอาน้องโอ้ keqing อยากจะบอกว่าแอบไปซื้อ skin keqing มานะครับขอ keqing เป็น main ให้ผมละกันตอนนี้สายฟ้าเราไม่มีตัวอะไรเลยเพื่อนๆอ่ะผมเอาเบยโดมาแล้วกันนะครับไม่ค่อยได้เล่นเลยแล้วก็เอาน้องฟิตเข้ามาด้วยเป็นทีมเซตสายฟ้าแบบ fully เลย skin นะครับของ keqing เราก็กดซื้อมาด้วยความหลงไหลของ keqing นั่นเองวันนี้เราไปไหนกันบ้างก่อนหน้านั้นขอไปเซ็ตให้น้องเบิร์ดโดก่อนได้ไหมมีอะไรเหลือแล้วก็ใส่ให้น้องแล้วกันฮะอาวุธเป็นดาบอันนี้เลเวล50มีเลเวลสูงกว่านี้หรือเปล่าเสริมพลังได้ไหมไม่ได้เลยไปมาเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตไปทำการออกสำรวจก่อนโอ้ skin เคอร์มันสวยจริงๆนะเนี่ยไม่ได้อวยเลยนะฮะจริงๆก็อวยนั่นแหละ <laughs> เหลือแค่รอ patch ใหม่วันๆเราก็จะมานั่งเมาส์กันว่าวันนี้ผมทำอะไรไปแล้วบ้างจริงๆเริ่มเบื่อแล้วนะฮะอยากย้าย quest รายวันไปในส่วนของหลีเย่สักที วันนี้มีในส่วนของคำขอชาวเมืองต่างๆด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะเรายังไม่ได้ทำกันเลยเดี๋ยวเราเนี่ยขออนุญาตไปทำกันก่อนแล้วกันผมไม่ค่อยได้เอาคุณเป่ยตู้ไม่ใช่เป่ยโดของเรานะฮะออกมาเดินสักเท่าไหร่ เอาจริงนะก็เป็นหญิงเท่นะฮะคนหนึ่งแล้วกัน ชอบท่าเตะดาบพี่แกมาก เท่จัดเลยหน่อยสิว่าคุณเคยอ่านศาสตร์การต่อสู้ของโอนิไหม ไม่เคยสิฮะแหมทำไมจะมาเคยอ่านอะไรกันเอา skin ของฟิตออกมาบ้างเว้ยตรงนี้นี่คือทำบ่อยมากนะฮะเอ้ยปีกฟิตเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปีกฟิตให้มันเข้ากับชุดหน่อยดีกว่าชุดมันออกไปโทนสีม่วงๆเนาะปีกอยู่ไหนเครื่องรอดเวหา เครื่องรอดเวหาสีขาวก็น่าจะเข้ากับฟิตนะฮะหรือว่าดูเป็นดวงดาวผมว่าดูเป็นดวงดาวสวยกว่า อันนี้จะเอามาจากไหนเนี่ยนี่รางวัลพิเศษสำหรับผู้เล่น PlayStation Network ฮะอยากได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะต้องเจอกันหน่อยอินาซึมะนะฮะวันนี้แต่เราทำ quest รายวันให้เสร็จสรรพก่อน <laughs> quest รายวันยังไปไม่ถึงไหนเลยเพื่อนโอ้มีอยู่เกาะไซไรเนี่ย2อันเลยเฮ้ยกิกี้ นี่ไงแล้วเราก็คือโอ้โหได้ตีกับตัวสายฟ้าครับเพื่อนๆนั่นไงนั่นไงเกาะเอาไม่อยู่เลยนะฮะ keqing จัดการให้หน่อย บอกเลยว่าทั้ง keqing ทั้งเปยโดนะฮะเป็นตัวแบกทั้งคู่ นี่ซัดเข้าไป <laughs> damage 1,000 พระเจ้า เป่ยโดเราแดงแล้วฮะเพื่อนๆบอกไว้เลยว่าตีกับตัวสายฟ้าก็ยังเข้าอยู่นะฮะ ทีมสายฟ้ามาเต็มขนาดนี้เป่ยโดเราก็จะตายแล้ว <laughs> เลือดน้องน้อยไง skill ต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอ้ยผมก็อัพมาแล้วบ้างนี่ว่าขอยัดยืมไมเดนนี่พลังชีวิตหมดเลยนี่เลือดเราอยู่ที่ 25,000 เอาสิ 25,000 เฮ้ยเพิ่มเลเวลได้ด้วยไม่เอาไม่เอาเราต้องเก็บของไว้ฮะเป่ยโดนี่เรา C เท่าไหร่ละเอ่ยกลุ่มดาวว้าว C6 แล้วฮะ <laughs> C6 ตั้งแต่เมื่อไหร่เสกออกมาฮะ ไรเดนช่วยด้วยอุ้ย จัด keqing เราซะเจ็บเลย จะทำยังไงกับ keqing เราไม่ได้ เฮ้ยหลบหน่อย อ้าวตายซะละตายซะตอนไหนเนี่ย quest อีกหนึ่งที่อยู่ในเกาะวัทัสุมิฮะอันนี้ก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน puzzle ตรงนี้ฮะผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆแก้ได้หรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น puzzle ที่ยากมากๆนะฮะใครรู้วิธีแก้บอกกันหน่อยละกันเผื่อว่าหลายๆคนแก้ได้นะแต่ผมแก้ไม่ได้ <laughs> แก้ยากเหลือเกิน puzzle ตะกี้เป็นพวกเครื่องจักรนี่เอง เครื่องจักรก็เครื่องจักรมีสักกี่ตัวกันผมกันก่อนผมกันก่อน ไหนโอเคสวยฟิตมาต่อ ตามด้วย keqing จัด skill ไป1ดอกฮะ โหจัดการเร็วมากนะทุกคนแต่ผมว่าเฮ้ยไอแมงสายฟ้านี่มันไม่ตายมันไม่ตายเพื่อนๆเปยโด500เปยโด500เลย เปยโดนี่เป็นหัวหน้าเรือ500นะฮะเลขหลัก500กล่องอยากได้หีบตรงนี้สักเหลือเกินน่าจะทำอะไรสักอย่างได้นะฮะน่าจะเลือดลดเพราะโดนน้ำช็อต <laughs> การไม่มีตัวรวบต่างๆหรือไม่มีตัวเกาะก็ลำบากพอสมควรนะเพื่อนๆ ไม่ได้ง่ายเลยไว้เก็บสาหร่ายก่อนนะขี้งกก็เลยมาจัดน้องโจรนี่สักนิดนึงแล้วเราจะเข้าไปเอาหีบยังไงเนี่ยผมไหว้รูปปั้นละโอเคนี่ไงเกาะแตกได้เลย แค่ไหว้รูปปั้นก็สามารถเข้าไปได้แล้วนะฮะขออนุญาต craft เรซินหน่อยนะฮะตอนนี้เรามีอยู่4เราจะ craft ได้แค่1อันฮะให้เรซินมันได้ทำงานต่อไปจะเป็นคำขอชาวเมืองเราจะต้องไปปราสาทของคามิซาโตะนะฮะผมมาขอ quest หน่อยครับผมอยากได้ปีกจัดๆเลยตอนนี้นี่เราเดี๋ยวน่าจะครบแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอรับ quest ก่อนถ้าเกิด100เนี่ยมันจะได้ประมาณ300ใช่ไหมครบพอดีดิไม่โจมตีงั้นผมโจมตีเอง เพิ่ม cri rate หน่อย ตอนนี้ cri rate ของหนูอยู่เท่าไหร่แล้วนะฮะหลังจากใช้ ulti ไป cri rate อยู่79เพื่อนๆ oh my god ถือว่า ulti โผล่ออกมาได้สวยอยู่เหมือนกันนะฮะถ้ามันกันธาตุสายฟ้าเนี่ยเราเนี่ยน่าจะหน้าแหกเรียบร้อย เพราะว่าตีไม่เข้าเลยฟิตช่วยหน่อย ตัวนี้แข็งมากนะฮะ โอเค ผมยังไม่มีความเข้าใจในการใช้งานของเปยโดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปศึกษามันนะฮะแต่ได้ข่าวว่าเปยโดเนี่ยก็เป็น4ดาวเทพอีกตัวหนึ่งใช่ไหมใครมีเปยโดร่วมทีมบ้างความเสียหายหินไร้ผลฮะไม่เป็นไรตัวนี้ความเสียหายหินมันไร้ผลอาบิสอยู่ตรงนี้ผมขออนุญาตจัดการนะเพราะผมรู้สึกหมั่นไส้เหลือเกิน มีอาบิสสายฟ้าอยู่ด้วยน่าจะตีไม่เข้าฮะนี่ตอนนี้ตอนไอตัวน้ำอยู่ไอตัวน้ำมันชาร์จอยู่นะฮะมันช่วยกันช็อตอยู่นะฮะตัวน้ำเฮ้ย ตายเลยเหรอตอนนี้ผมว่าตีธรรมดาน่าจะเป็นทางที่ไวที่สุดนะฮะทีมสายฟ้านี่มันสู้ชีวิตดีจริงๆทีมสายฟ้าบอกแล้วจะหาคอนเทนต์อะไรให้มันยากมันเย็นนะฮะยิงมายิงมาฮึบสวนกลับนะฮะ ulti ฟิต ulti ให้หน่อย ไม่ได้เลยนะฮะต้องให้ keqing ออกมาจัดการ ไรเดนปาด ฮึชึบโอเค 50,000 สำหรับผมแล้วรู้สึกว่าไรเดนเนี่ยเป็นตัวอีกหนึ่งตัวนะฮะที่แรงมากๆไปฟิตช่วยกัน นะฮะ โอเค เหนื่อยใช่ย่อย ตัวสุดท้ายแล้วฮะฮึบอ่ะฟันมาฟันมาฟันมาโต้สวย ulti เช่นเดียวกันกับ keqing ulti เลยนะไรเดนต่อ แบบไม่ให้พักนะฮะ สวยงามไหมจะสวยงามไหมนี่ ulti ไรเดนรีมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะขอ keqing รีหน่อยได้ไหมนั่นไง มันรี skill เลยฮะดังนั้นเนี่ยฟิตฟิตเราเกือบแหกครับเพื่อนๆแรงมาก การสู้กับซามูไรไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่เราจัดการได้นะฮะ ผมมารายงานว่าผมควรจะได้ปีก นะฮะนี่คือปีกที่บอกไว้เลยว่าผมอยากได้มากๆเพราะมันสวยจริงๆนี่ไงในที่สุดก็ได้แล้วโอ้โหมันดูมีสง่าราศีกันซะเหลือเกินตัวสายฟ้าเราต้องเปลี่ยนออกมาไรเดนนะฮะสีม่วงสวยงามมากบอกเลยการน้ำชาเรา690นะเพื่อนๆเราจะแวะมาซื้อเราซื้อไว้ก่อนพรุ่งนี้มันน่าจะสัก10 โมงใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเราเผื่อ เรซินไว้ละกันนะฮะสำหรับการอ้าวขึ้นเสาอีกแล้วเสานี้มันเป็นอะไรทำไมทุกคนผ่านมาแล้วก็ขึ้นตลอดเลย ผมรู้ละ quest รายสัปดาห์เรายังไม่ได้ทำการจัดการเลย ที่ผมรู้สึกว่าจะได้ใช้ของบ่อยๆนะน่าจะเป็นในส่วนของอัชดาฮาฮะแต่ผมบอกไปเลยนะว่าผมต้องกินข้าวกินปลากินอาหารไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนฮะตอนนี้เนี่ย crit rate ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่76ครับเพื่อนๆนะฮะพอฟิตออกมาเสร็จปุ๊บก็แรบหน้าแหกเลย ฮึบโอเคมันจะสายฟ้าหน่อย โอเค มันดูดซับพลังธาตุไฟแล้วฮะตอนนี้เราใส่ ulti ผมอยากรู้จังเลยว่า keqing เราอัตราคินะฮะ91ความแรงคิ194พระเจ้านะฮะคิเกือบ 100% มาฮะพี่วิชาร์ปไหนขอ skill หน่อยขอ skill หน่อยได้ไหม เฮ้ย keqing สู้เขา ตบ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 ออกมาไรเดนช่วยด้วยนะฮะอู้เยอะมากเยอะมาก หนามทิ่มแทงเต็มไปหมดเลย บอกเลยว่าใกล้ตายแล้วนะฮะ แข็งแกร่งมาก ไรเดนเราแทบแหกเช่นเดียวกันกับตัวอื่นๆนะฮะ ไรเดน จ้วง keqing ต่อเลยฮะเปโดกันได้นิดนึง ต่อด้วย keqing ฮะ จัดไปจัดไป ครบเรียบร้อย4พลังคนกายสิทธิ์ <laughs> อะไรคือความสำเร็จ4พลังคนกายสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวขอเข้าไปดูความสำเร็จหน่อยชื่อมันแปลกๆฮะ4พลังอะไรนะความกายสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นี่4พลังกายสิทธิ์ท้าทาย dungeon โดยใช้4ตัวละครที่มีธาตุเดียวกันโน เอาจริงมันคล้ายๆผีเสื้อเลยเนาะน้องหูแมวเนี่ยชุดของน้องหูแมวของเรานะฮะไปตอนอาหารเรายังไม่หมดเรารีบท้าทายเลยกลัวพี่หมาป่าตบนะ แล้วพี่หมาป่าก็ตบไม่ใช่เบาๆเลย ไปสายฟ้าสายฟ้าต้องจัดเต็มตามด้วยอติต่อแบบไม่รอแล้วนะ skin ที่ออกมานานแล้วแต่เพิ่งซื้อนะฮะตอนเขาลดราคาตอนเขาทำกิจกรรมกันก็ไม่ซื้อไรเดนไรเดนไรเดนต้องเป็นคนปิดหรือเชอฉิง keqing อะเป็นคนปิด <laughs> keqing ยังซีนว่ะนะฮะมา last shot โอเคได้หางหมาป่าเนี่ยแหละฮะที่เพชรต้องการตอนนี้เรซินเราเหลือ62ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรายังเหลือ quest อีกหลาย quest มากเลยนะที่เรายังไม่ได้ไปทำนะครับรัศมีที่กล้าหาญอ่ะผมทำ quest นี้แล้วกันไปวางยากไม่ยากก็ต้องวางแหละฮะโอเคอันนี้จะต้องออกจากปราสาทก่อนลงจากตรงนี้ก็ได้นั่นไงใช้ skill ผิดไปเรื่อยเลยตรวจสอบโอเคตรวจสอบได้เรียบร้อยนะฮะหนีหนีเลย หนีเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงเกือบไปละเกือบไม่เห็น โอเคตรวจสอบ ไปอีกที่หนึ่งผมขออนุญาตเปิดสำรวจก่อนแล้วปล่อยให้ออสเนี่ยยิงไปนิดนึงมาอีก2จุดฮะเฮ้ยโอเคสวยงามแค่ keqing ก็ขึ้นได้ฮะคิดถึงพี่หนอนจังเลยฮะโอเค วางอุปกรณ์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ต้องไปหาคนต้น quest โอเคเรียบร้อยน่าจะจบภารกิจแค่นี้อย่าเพิ่งวานไปไหนต่อไกลๆนะฮะ สวยงามอันนี้น่าจะต้องขึ้นไปด้านบนนะฮะน่าจะมี quest อะไรสักอย่างให้เราได้ทำอยู่เฮ้ยนี่เต็มเลยฮึ ฮึชิบ ฮึชิบ โอเค ไหนครั้งที่แล้วเนี่ยมีฟาตุยมาให้เรานั่งตีหลังจากที่เราได้ให้อาหารนะฮะมารอบนี้ให้เราตีอยู่ไหมไม่ให้ตีแล้วฮะแต่ให้เราไปสถานที่หนึ่งโอเคอันนี้น่าจะให้เรามาหาบันทึกแหละฮะเพราะตรงนี้ก็มีแค่บันทึกเนาะพวกนายเป็นใครกันทำไมพวกนายถึงมาตีพวกฉันอรรถประโยชน์จริงๆนะฮะเราเอาจดหมายกลับมาให้เจ้าฟาตุยทั้งหลายนะเจ้าฟาตุยทั้งหลายเนี่ยจะมาตีเราอยู่หรือเปล่าเสร็จยัง40 เมตรไม่ยากมาก แต่ว่าอันนี้ผู้มาจากต่างแดนพัดหลงฮะ อันนี้จะต้องเป็นนางแม่มดแน่นอน เสร็จ quest เลยปะหรือให้เราไปทำอะไร เอ้า ก็ดูเสร็จ quest ละ ง่ายมาก quest นี้นะฮะ เหลือนักเขียนเรื่องเยอะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็2อันนี้เก็บไว้ก่อน เสียงกรีดร้องครับผม อันนี้เป็นน่าจะเป็นเสียงเห็ด อยากจะบอกว่าจริงๆ skin นี้นะฮะ กดแล้วก็ตอนนั้นลืมอัด นึกว่าตัวเองอัดไว้แล้ว สรุปก็คือไม่ทันเห็นนะฮะ ว่าตัวเองเนี่ยกดตัว skin มานั่นเอง แต่บอกเลยว่าสวยงามที่สุด อ๋อโอเค อันนี้ต้องใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาฮะ เฮ้ย มีอะไรให้เราจัดการอีกเนี่ย อยู่ไหน จัดการกลิ่นอายที่ชั่วร้าย ไม่มีตัวสร้างปฏิกิริยาพลังงานได้อยู่3เม็ดนะฮะ ทำลาย ปั้ง ทำลาย เฮ้ย ปลา ขอกินปลาหน่อย นะ อยากฉลาดต้องกินปลา เพราะมีโอเมก้า3เคลียร์เรียบร้อยแล้วฮะเพื่อนๆ ไหนพี่เห็ดจะให้เราไปทำอะไรอีกไหม หรือว่าหมดแล้ว นั่นไง โอ้โห เอาซะเยอะเลยนะพี่เห็ด เติมฮะ เติมของหน่อย เติมของ แล้วก็จะมีของด้านล่างอีกนิดนึง อยู่ไหน โอเค อันสุดท้าย เอ้า แรงหมดซะก่อน เติมฮะ เรียบร้อย กลับไปคุยกับน้องเห็ดของเราต่อ พี่เห็ด นี่ ได้จุดถ่ายรูปพอดี จุดถ่ายรูป ขอถ่ายรูปก่อน แชะ สวย ก็คุ้มค่ากับ 50 เพชรแล้วนะ ได้รับพรแห่งปัญญาฮะ เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เราต้องเลียบไปทางน้ำ เพื่อตามหาต้นตอของกลิ่นอายชั่วร้าย เป็นอาบิสไฟฮะ ถ้าอาบิสไฟแล้วก็เราไม่เกรงกลัว นั่น มีอาบิสสายฟ้าด้วย โอ้โห ผมใช้พรแห่งปัญญาเลยแล้วกัน นะฮะ ขออนุญาตใช้พรแห่งปัญญา เอ้า อาบิสหายไปหมดเลย ได้มาแล้ว 50 เม็ด ตอนนี้ผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้ราวๆประมาณ 10 โมง เขาน่าจะมีอะไรให้เราอธิษฐานนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามี Primogem อยู่ทั้งหมด 3,000 นะฮะ คริสตัลอยู่ 8,000 กว่าคริสตัลนั่นเองรวมๆกันเนี่ยมันก็ประมาณหมื่นกว่านะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันได้ทั้ง2ตัวแล้วเราก็จะหยุดนะฮะ ถ้าไม่ได้ทั้ง2ตัวแล้วก็หมดเพชรเราก็จะหยุดเหมือนกัน เพราะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Genshin Diary รับรองเจอตัวใหม่แน่นอน สวัสดีครับ